สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินแกงเห็ดกับแม่เพ็ญนะจ้า แกงเห็ดสามสี่ชนิดนะจ้ะ เฮาก็มีอันที่อันเฮาตำลงไปก็มีพริกมีข้าวเบือ ใส่ลงไปแล้วจ้า มาจ้ามามาแซ่บๆมากินแกงเห็ดกับแม่เพ็ญนะจ้ะ แม่เพ็ญแกงเห็ดแซ่บๆจ้า อันนี้ก็ผักค่ะจ้ะผักก็มีผักสีแยง ผักอีตู่ ผักอันผักคะหน่อยนึงจ้ะสะอมหน่อยนึงแล้วก็ใบผักติ้วหน่อยนึง ผักที่เฮาสิใส่จ้ะ ลืมใส่หน่อไม้ไปนำจ้ะ ใส่ไปเลยหน่อไม้ แกงเห็ดแซ่บๆจ้า มาเด้อจ้าเด้อแกงเห็ดแซ่บๆ แกงเห็ดแกงเห็ด มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากินแกงเห็ดกับแม่เพ็ญเด้อจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า มาเด้อมาเด้อแกงเห็ดแซ่บๆ แกงเห็ดรวมจ้ะแกงเห็ดรวม แกงเห็ดรวมมิตรสี่ห้าอย่างจ้ะมีหน่อไม้นำ บัดนี้เฮาสิมาปรุงกันเลยนะจ้า ใส่ผงนัวลงไปจ้า ผงนัวผงนัว ใส่อัน ปลาร้าปลาแดกลงไปเลยจ้า มักหลายก็ใส่หลาย น้ำปลาจ้า ฮะ ไม่หม้อ ติดหม้อ วันนี้เราจะใส่ผักเขาลงไปเลยเลยจ้ะ ใส่ผักเขาลงไปเลย แซ่บแน่นอน พี่น้องเอ๋ย แซ่บเลียมือแน่นอน แกงเห็ดจ้า แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆ แกงเห็ดแซ่บๆ แกงเห็ดแซ่บๆจ้า แซ่บๆนัวๆ หอมผักสีแงง หอมผักอีตู่ สุกเลยเด้อจ้า สุกเลยเด้อ ปิดแก๊สเลยเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน สุกแล้ว สุกแล้ว นั้นคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า